เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้าง โจทย์ข้อนี้เป็นไงบ้างครับ โจทย์ข้อนี้มีรูปแรงเงาอยู่นะครับ แล้วเขาก็ใบตัวเลขมาให้ บอกว่า วงกลม A วงกลม B วงกลม C วงกลม D มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ หก สี่ แล้วก็สองหน่วยตามลำดับ ส่วนที่แรงเงามีพื้นที่เท่าไหร่ คือโจทย์ข้อนี้ถามว่ามันซับซ้อนมากไหม คือมันเป็นภาพลวงตาครับ ถ้าพูดตรงๆนะ โจทย์ข้อนี้เป็นภาพลวงตาที่เอามาหลอกนะครับ ที่เอามาหลอกเราอะ่ะ โดยเรามีเวลาจำกัดในการทำข้อสอบใช่ไหมครับ มันก็จะแบบลวงลวงตาไปอะ่ะ แล้วเราจะรู้สึกโอ้มึนๆงงๆกับมัน รู้สึกโอ้โจทย์ข้อนี้มันยากจัง แต่เรามาเจาะลึกๆดีครับ มาดูดีๆดีครับ A ของเราอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ นี่ แล้ว A เนี่ยเป็นวงกลมที่ใหญ่ที่สุด ใช่ป่ะ เป็นวงกลมที่กลมที่สุดใหญ่ที่สุด ถ้างั้นพี่มีคำถามก่อน ถ้าพี่มองที่วงกลม A พี่คิดเป็นวงกลมเต็มเต็มพื้นที่เลยครับ เต็มพื้นที่วงกลม A เลยพื้นที่มันคืออะไรครับ มันคือพาย r กำลังสอง แล้วอย่าโดนหลอกนะ โจทย์ที่ให้ข้อนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่ใช่รัศมี วงกลมสิ่งสำคัญที่สุดในการหาพื้นที่คือพาย r กำลังสองอ่ะสูตรของมันคืออย่างนี้ครับพาย r กำลังสองแล้วตัวการสำคัญที่สุดคือ r แล้วสังเกตไหม โจทย์อันนี้ติดพายหมดทุกอัน choice ติดพายหมด ถ้างั้นถ้า choice ติดพายหมดไม่ต้องซีเรียสเลยครับ ปล่อยพายเลย เพราะเลขน่าจะตัดไม่ลงตัว เพราะเอาตรงๆ สิบ หก สี่ สอง ไม่มีแม่อะไรตัดเจ็ดลงตัว ถ้างั้นข้อนี้ไม่ได้เจตนาที่จะต้องคิดเลขครับ ติดพายเลย แต่บางครั้งป หก แล้วจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการติดพาย แต่มัธยมมาเจอบ่อยนะครับถ้างั้นข้อนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เขาหลอกเราเป็นภาพลวงตาเลย ถ้างั้นข้อนี้นะ ดูที่ A ก่อน A เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ รัศมีคือ ห้า ถ้างั้นพี่เริ่มต้นอย่างนี้ครับ พี่มองที่ A ก่อน A A ของพี่เป็นวงกลมเต็มวงปึ๊บ โอเคนะ ถ้างั้นถ้าพี่คิดวงกลมเต็มวงของ A นะครับ พี่จะได้ใครมา พี่ก็ได้พายคูณด้วย ห้ากำลังสอง ทำไมเป็น ห้า เพราะรัศมีมันคือ ห้า จาก สิบ หาร สอง เหลือ ห้า ถ้างั้น ห้ากำลังสอง พี่เขียนไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ห้ากำลังสอง โอเคนะ พี่ได้ A มาหนึ่งแล้วนะ พี่มอง A เป็นวงกลมเต็มวงเลยนะครับ เป็นพื้นที่เต็มๆเลย คำถามดีกว่า พี่ต้องลบทิ้งใคร ลบทิ้งใคร ลบทิ้ง B ครับ ทำไมอ่ะ มามองสังเกตดีๆดิ B ของพี่อ่ะ มันคือครึ่งวงกลมตัวนี้ แต่มันเป็นตัวที่ไม่เอาอ่ะมันเป็นตัวขาวๆอ่ะเป็นไม่เอาแต่มันเป็นครึ่งวงกลมด้วยมันเอามาหลอกที่มันเป็นครึ่งวงกลมนี่แหละถ้างั้นข้อนี้นะถ้าเราไม่โดนหลอกนะถ้าเรามองดีๆแล้วเราไม่โดนหลอกนะครับ ตัวเนี้ย พี่ก็จับไอ้พาย r กำลังสองเนี่ย คูณหนึ่งส่วนสองเข้าไปดิ คูณหนึ่งส่วนสองเข้าไปมันก็กลายเป็นครึ่งวงกลมแล้วถูกไหมแล้วรัศมีของมันอ่ะจากหกก็เหลือเท่าไหร่สาม อย่าโดนหลอกนะต้องค่อยๆคิดดีๆนะครับถ้างั้นข้อนี้ ลบนะครับทำไมพี่ลบอ่ะ เพราะมันตัดทิ้ง ถ้าบวกคือแรงเงาเพิ่มถูกไหมถ้างั้นข้อนี้พี่ลบทิ้งด้วยครึ่งของ B ถูกไหมครับถ้างั้นข้อนี้พี่ลบทิ้งด้วยใครเศษหนึ่งส่วนสองคูณพาย แล้วตะกี้บอกแล้วว่ารัศมีของวงกลม B เนี่ยมันคือสามถ้างั้นพี่จับสามยกกำลังสอง เสร็จแล้วนะสองชิ้นแล้วนะแต่มันลบกันนะมาดูชิ้นถัดมาครับ นี่ครับ วงกลม C นี่วงกลม C อยู่นี่ เห็นป่ะ แล้ววงกลม C ของพี่อะถ้าพี่ตัดทิ้งทั้งวงกลมเลยอะตัดทิ้งไปก่อนนะตัดทิ้งทั้งวงกลมไปเลยนะครับมันเต็มวงใช่ไหม ถ้างั้นเต็มวงใช้พาย r กำลังสอง อย่าเพิ่งไปสนใจไอ้ d ตัวเล็กๆข้างในปล่อยทิ้งไปก่อนตัดวงกลม C ทิ้งทั้งอันเลย แล้ววงกลม C มีเส้นผ่านศูนย์กลางสี่รัศมีคือสองถ้างั้นข้อนี้วงกลม C ต้องลบทิ้งนะครับลบทิ้งนะลบทิ้งนะครับลบทิ้ง แล้วลบทิ้งด้วยวงกลม C โอเค ถ้างั้นข้อนี้ ลบนะครับแล้วก็ลบขอนิดนึงใส่วงเล็บไว้หน่อย เวลาทำจะได้แยกชุดได้ง่ายๆนะครับ โอเค C นะครับพี่ลบ ถ้างั้นข้อนี้ลบทิ้งเต็มเต็มวงเลย บอกแล้วว่าเส้นผลปานสี่รัศมีคือสองถ้างั้นข้อนี้จับสองกำลังสอง โอเค นี่คือ C นะตัวสุดท้ายครับเห็นไหมอ่าพี่ลบอันนี้ทิ้งก่อนจะได้ไม่เกะกะสายตา เห็นไอ้ตัวเล็กๆนี่ไหม เนี่ยครับมันคือตัวแรงเงาที่เราเอา ถ้างั้นถ้ามันคือตัวแรงเงาที่เราเอาแต่มันเอาครึ่งเดียว ถ้าครึ่งเดียวก็หนึ่งส่วนสองพาย r กำลังสองแต่ข้อนี้ตัว d เนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางสองรัศมีหนึ่ง โอเคนะถ้างั้นข้อนี้มาเลยครับ ปึ๊บเลย ข้อนี้จับบวกทำไมบวกเพราะมันเป็นชิ้นแรงเงาที่พี่เอาถ้างั้นข้อนี้ ครึ่งหนึ่งของ d ตัวนี้ครับ ถ้างั้นข้อนี้ก็กลายเป็นบวกด้วยใครครับ หนึ่งส่วนสองคูณพาย แต่คูณข้อนี้ง่ายเพราะรัศมีมันหนึ่งครับถ้างั้นข้อนี้ก็จับหนึ่งยกกำลังสอง โอเคไหม อ้าวเรียบร้อยครับ จะเห็นว่าที่พี่ทดมาทั้งหมดเนี่ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยทุกตัวติดพายหมด เอาลองคิดเลขง่ายๆก่อนขอคิดเลขง่ายๆก่อน ดูตัวเลขแรกก่อน ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าถ้างั้นตัวนี้นะครับมันจะกลายเป็นยี่สิบห้าติดพาย ไม่ต้องตื่นตกใจนะครับบางครั้งป หก ยังไม่ค่อยคุ้นเจอพวกนี้แต่ว่าจริงๆมันทำได้ แต่ถ้าเป็นมัธยมเจอติดตัวแปร x ติดตัวแปรพายพวกนี้โอ้โหเยอะแยะเลยจริงๆพายเป็นเลขนะครับแทนด้วยเลขทศนิยมได้ สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แต่โจทย์ข้อนี้พี่บอกแล้วว่าเลขคิดว่าตัดไม่ลงตัวแน่นอนถ้าคิดไปก็เสียเวลาเปล่าเพราะทศนิยม อ่ะต่อนะครับสามกำลังสองคือสามคูณกันสองรอบสามกำลังสองได้เก้าแต่เจอข้างหน้าหนึ่งส่วนสองกลายเป็นเก้าส่วนสองถ้างั้นลบทิ้งด้วยเก้าส่วนสอง ต่อนะครับลบต่อเลยสองกำลังสองได้สี่ถ้างั้นตัวนี้ได้สี่พาย และตัวสุดท้ายครับบวกด้วยหนึ่งกำลังสองไม่ต้องคิดมากได้หนึ่งครับถ้างั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองพาย โอเคครับที่เหลือคือคิดเลขครับไม่มีอะไรแล้ว เหลือแต่คิดเลขอย่างเดียว โอเคป่ะเหลือแต่คิดเลขอย่างเดียว นะครับอ่ะถ้างั้นข้อนี้ฟังดีๆนะฟังดีๆนะถ้าเรามองแบบลัดๆเลยนะมองแบบเร็วๆนะครับไอตัวเนี้ยก้อนกลมๆของพี่ตัวเนี้ย มันคือใครครับ มันคือตัวนี้อ่ะขอทดไว้ตรงนี้แล้วกันนะมันคือสี่เศษหนึ่งส่วนสองพาย ถูกไหมแล้วสี่เศษหนึ่งส่วนสองพายอ่ะพูดตรงๆนะ ไอ้หนึ่งส่วนสองพายที่มันเจออ่ะตัวเนี้ยมันติดลบ ตัวนี้มันลบแต่ข้างหลังอ่ะมันมีมาบวก ถ้างั้นหักทิ้งไปเลยครึ่งหนึ่งครับ เหลือสี่ แล้วลบสี่กับลบสี่อ่ะเป็นลบแปดถ้างั้นข้อนี้ครับพี่ยุบมาเลยหรือใครจะไปคิดเศษส่วนคอรนออะไรก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับทุกตัวติดพายจับบวกลบกันได้ปกติครับเพราะมันเหมือนเป็นตัวพายชนิดเดียวกันหมดหนูสามารถจับบวกลบเลขได้เลย ถ้างั้นข้อนี้สิ่งที่เกิดมันจะเหลือเลขแค่นี้ครับมันจะเหลือเลขแค่ยี่สิบห้าพายลบทิ้งแปดพายครับ จากการลัดตัวเลขของพี่เลยนะแต่ถ้าใครจะไปเทียบคอรนอก็ได้แต่มันจะเสียเวลาคิดนิดหน่อยนะครับแต่ทำได้ ถ้างั้นคำตอบข้อนี้เห็นชัดเลยครับยี่สิบห้าลบแปดเหลือใครครับสิบเจ็ดครับแล้วคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดพายครับเนี่ยครับได้คำตอบแล้วจบ ถ้างั้นข้อนี้คำตอบคือหมายเลขสองครับ โอเคไหมครับอ่าเดี๋ยวพี่ขยับให้ดูโจทย์ทั้งข้อนิดนึงนะครับ โอเคนะ ข้อนี้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้มันยากตรงไหนมันยากตรงที่ว่ามันเป็นภาพเหมือนภาพลวงตาหลอกเราอยู่ แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าลักษณะของการคิดวงกลมเนี่ยสามารถจัดการติดพายได้ หรือสามารถจัดการโดยการใช้ลักษณะของการตัดแบ่งชิ้นแล้วมาจับรวมจับลบอะไรกันได้เนี่ย นะครับเราจะไปสับสนกับการที่ว่าเราจะไปหายังไง นะแต่ถ้าตอนนี้เรารู้ว่าเฮ้ยมันสามารถแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ได้แล้วค่อยๆจับรวมกันอันนั้นตัดออกอันนี้รวมเข้ามันก็ไม่มีอะไรยาก นะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะครับถ้างั้นข้อนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ไปทบทวนดูนะครับก็น่าจะช่วยในการทำข้อสอบได้นะครับ